สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องนายครับ
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้จะมา รีวิวของเล่น รถดับเพลิง
รถดับเพลิง ยังไงครับ รถดับเพลิงมันถอดประกอบได้ใช่ไหมครับ
ได้
มีประโยชน์ยังไงครับ อันนี้ ประโยชน์ยังไงครับ ช่วยฝึกสมาธิใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับ ต่อไปน้องนาย รีวิวได้เลยครับ
โอเค นี่จะ
แกะกล่องกันเลยนะครับ
นี่
แกะกล่องออกมาเลย แกะกล่องมามีอะไรบ้าง โอ้ มันแรงมากเลย
รถกระเช้ารถดับเพลิง
แล้วครับมีอะไรอีกหนึ่งชิ้น อีกหนึ่งชิ้นเป็นอะไรครับ
ที่ขาย
ที่ไขนะครับ ที่ไขเอาไว้ไขใช่ไหม เรียกว่าไขควงเด็กใช่ไหมครับ
นี่
ไขควงสำหรับเด็ก เดี๋ยวน้องนายจะสาธิตวิธีการถอดประกอบรถคันนี้นะครับ เป็นรถกระเช้า อันดับแรกถอดล้อก่อนเลยใช่ไหมครับ ถอดได้กี่ล้อแล้ว
รถดับเพลิงถูกรถดับเพลิงล้อหลุดมือไป
ล้อหลุดไป2ล้อแล้ว ไหนหลุดไป2ล้อแล้วยกมาโชว์ให้ดูสิ เป็นไงมั่งล้อมันหลุดแล้วเป็นยังไง แบบนี้เหรอ โอเค ถอดให้หมดเลยครับ 4ล้อเลยนะครับ
ไข่แบบนี้เลย ทุกล้อเลย
ครบทั้ง4ล้อหรือยังครับ
ครบแล้ว
แล้วถอดตรงไหนได้อีกครับ
แบบ เรียกล้อก่อน
ถอดตรงไหนได้อีกครับ ถอดให้ดูหน่อยสิ
โอ้
ไฟไซเรนถอดได้ไหม
ถอดได้
เดี๋ยวจะซูมให้เด็กๆดูนะครับ นี่นะ สามารถเปิด ไซเรนได้ออกมาเป็นแบบนี้ ถอดชุดไฟหน้านะครับ แล้วหงายท้องรถ ไขน็อตมีกี่ตัวครับน็อตข้างล่าง
ต่อ
2ตัวนะครับ
อุ้ยอุ้ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยเก็บครับ
เดี๋ยว
ถอดได้กี่ตัวแล้วครับ หลุดออกมาหมดแล้วอันนั้นถอดไม่ได้มั้งครับ ถอดได้ตรงนี้ถอดได้ น้องนายถอดเสร็จแล้วน้องนายเอามาเรียงกันเลยนะครับ เรียงแยกชิ้นไว้เลย เอามาเรียงตรงนี้ มีล้อกี่อันน็อตกี่ตัว
ฮะ
เรียงอ่ะลูก
อันนี้หนึ่งเลย
มีล้อกี่อันน็อตกี่ตัว
อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่ง
มีล้อกี่อันครับ
หนึ่งวิธีอันหนึ่งสอง สาม แล้วก็ตี
น็อตมีกี่ตัว
น็อต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
มีที่หล่นไปไหม
มี
นู่นอีกตัวหนึ่งตรงนู้นอีกตัวหนึ่งตรงมือน้องนาย ครับ
เจ็ด
ที่หล่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปด อันนี้ก็มีหนึ่งอันนี้ก็มีหนึ่ง อันนี้ก็มีหนึ่ง
โอเค
แต่อันนี้คือชิ้นสุดท้ายที่เราไขมาอันตรงกลางเลย
โอเค น้องนายนับรวมทั้งหมดว่ามีกี่ชิ้นครับ
หนึ่ง สอง สาม 4 5 6 8 7 8 9
9 ชิ้นนะ
9ชิ้นเยอะไหมครับ
เยอะครับผม ต่อไปจะเป็นการประกอบ กลับ เป็นรถเหมือนเดิม
โอ๊ยโอ๊ย
ได้ไหมครับ ไขน็อตด้วยครับ
ไม่ได้อ่ะมันทำยากเลย
น้องนายใส่ทีละ1ชิ้นครับ ใส่ตรงหัวก่อน แล้วก็ค่อยไขน็อต
โอ้
โอเค เอาน็อตใส่เลยครับข้างใน
ติ๊บตรงนี้ตรงแล้ว
ตรงนี้เอาน็อตใส่เลยนะครับ ใส่น็อตข้างในนี้เนาะ
โอเค ติ๊บ
โอเค ต่อไปใส่ ชุดกระบะหลังหรือใส่ไฟหน้าก่อน โอเค ใส่ไฟหน้าก่อนนะครับ
นี่
ได้ไหมครับ ถ้าไม่ได้เอามือไขก่อนแล้วค่อยเอาไขควงไข
ไข่
หรือเอามือไขก่อน
ไข่ด้วยนะเนี่ย
หมุนทางไหนครับ หมุนอีกทางหนึ่ง โอเค ต่อไปใส่ไฟไซเรนใช่ไหมครับ
ใส่น็อตลงไป
เอามือไขก่อนไหม หมุนหมุน อ๋อ ใช้ไขควงได้เลยนะ
ล้อ เอาล้อ แล้วก็เอา
ต่อไปใส่ล้อนะครับ ใส่ทีละล้อก็ได้ครับ หมุนผิดทางครับ โอเค สุดท้ายแล้วใส่กระบะหลังแล้วนะครับ ชิ้นส่วนสุดท้าย โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ไหนทดลองเล่นสิครับ ว่ามันยกขึ้นยกลงยังไงบ้าง เวลาเล่น อ๋อ ยกขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วกดลงนี้ได้เลย เอามาเล่นอีกคันนึง คันที่น้องนายรีวิวเสร็จแล้ว เอามาเล่นด้วยกันให้ดูหน่อยครับ มาจอดคู่กันเลยครับ โอ้โห ผลงานของน้องนายนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆเลย นะ เป็นรถกระเช้าทั้งสองแบบนะครับ เล่นสนุกสนานนะครับ เยี่ยมไหมครับ
เยี่ยม
เยี่ยมเลยนะครับ โอเค จบแล้ว บ๊ายบายก่อนคลิปนี้นะครับ เยี่ยมนะครับ ชวนเยี่ยมก่อน สวัสดีครับ สวยๆครับ